โอ้นี่มันเกมอุ่นเครื่องนะครับโอ้โหกระชากมิตรหรือเปล่าครับไม่น่าจะใช่กระชับมิตรนะครับใส่กันนัวแอเลยนะครับวางหมัดกันยับสำหรับเรอัลเบติสครับแลกหมัดกับโคโมในเกมอุ่นเครื่อง การแข่งขันเกมกระชากมิตรครับระหว่างเรอัลเบติสทีมดังจากลาลิกาสเปนเจอกับโคโมคู่แข่งจากซีเรียครับเกิดเรื่องช็อกครับผู้เล่นทั้งสองฝั่งเนี่ยสาวหมัดตะลุมบอลใส่กันระหว่างเกมตามภาพเลยนะครับโอ้โหใส่กันนัว เกมวันพุธที่ผ่านมาโคโมภายใต้กุนซือเชสฟาเบกาสครับบุกนำถึงถิ่น สองศูนย์ ด้วยผลงานประตูของดียาวเด็กเก่าของเบติสครับแล้วก็ลูคัสเดกุนยา แม้เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเกิดเหตุการณ์รุนแรงครับปาโบฟอร์นัลส์ครับฝั่งของเรอัลเบติสครับไปแลกหมัดแลกกำปั้นกับมักซิโมเปเรโนนะของโคโมแถวกลางสนามครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งสองฝ่ายก็ตะลุมบอลทางด้านของกูโชเอนันเดสปีกของเบติสเนี่ยทะยานเข้ามาหวังจะต่อยใส่คู่แข่งแต่กลับไปโดนหัวนาธานเพื่อนร่วมทีมตัวเองสุดท้ายครับจับแยกสำเร็จครับฟอร์นัลรอดใบแดงส่วนเปโรเน่ คู่กรณีก็โดนไล่ออกแต่ฝั่งเบติสเนี่ยก็ยังมีวิกตอร์บิเยรินนะครับถูกตะเพิดอีกนะฮะ ครึ่งหลังเหตุการณ์คลี่คลายครับเบติสเจ้าบ้านกลับมาตีเสมอ สองสอง ด้วยประตูของอิสโกแล้วก็จูเนียร์ฟริโปนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหนะ ใส่กันอย่างนี้เลยนะครับ เอกต่อบิเยรินก็นะฮะโดนสาวที่หัวอย่างเงี้ยครับก็เปิดปุ่มเข้าไปครับ wonder kick นะ โอ้ยใส่กันแบบ ยับเลยอ่ะเมื่อคืนนะครับในเกมนี้ก็ถือว่า แลกหมัดกันมันนัวนักเตะของเบติสกับนักเตะของโคโม่นะครับ อันนี้มันเกมกระชากมิดนี่ป่า นะฮะดู โอ้โหกระชากมิดกันเลยนะเมื่อคืนก็ถือว่าใส่กันจริงๆ สำหรับคู่นี้ก็ถือว่าอืมไม่น่าจะเน้นผลสกอร์เลยครับอารมณ์ฉุนเฉียวก็หวดกันเลยโคโม่กับทางเบติสนี่ครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอ้โหรุนแรงพอสมควรนะครับ เนี่ยมีภาพมาให้ดูด้วย เนี่ยครับ แทงเข่ากันใส่กันนะฮะ อิสโก้ก็พยายามจะมาห้ามเพื่อน แต่ก็ยากนิดนึง แต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นนะโอ้โห ก็หนักเอาเรื่องอะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวสารของดาร์วิน นูนเยสกันหน่อยนะครับล่าสุดก็เรียบร้อยขอให้โชคดีครับโรมาโน่ confirm ว่านูนเยสครับเสร็จโรงเรียนซาอุดิอาระเบียไปอัลฮิลาลนะครับ here we go ฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังครับออกมายืนยันว่า here we go เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าดาร์วิน นูนเยสเตรียมย้ายไปโกยทองที่ซาอุดิอาระเบียนะให้กับอัลฮิลาลหลังทุกฝ่ายบรรลุตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย โดยโรมาโน่ครับบอกว่าลิเวอร์พูลครับจะได้รับค่าตัวของนูนเยสที่ ห้าสิบสาม ล้านยูโรบวก add-on แล้วก็นักเตะจะเซ็นสัญญาสามปีกับทางอัลฮิลาล ตัวนูนเยสเองครับก็ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมแล้วตอนนี้จึงเหลือแค่รอนักเตะเดินทางไปตรวจร่างกายเท่านั้น ทั้งนี้ครับ Sky Sport ครับรายงานบอกว่าหูหอกอุรุกวัยอย่างนูนเยสน่าจะยังมีส่วนร่วมในเกมพบกับคริสตัลพาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์แม้ยังใกล้จะย้ายทีมนะครับก็น่าจะ เป็นเกมสั่งลาด้วยนะครับแล้วก็ลาแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลนะสำหรับดาร์วินนูนเยสนะครับ ก็ถือว่ารอดูแล้วกันนะครับว่า จะไปรุ่งโรจน์หรือเปล่านะครับที่ซาอุดิอาระเบีย ก็รอได้เลยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อ่า confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะไปอัลฮิลาลนะก็มีข่าวแผลงๆมาเมื่อวาน โอ้ฉะนั้นของซอนฮงมินนะครับล่าสุดก็เปิดตัวนะ แอล เอ เอฟ ซี เรียบร้อยครับแพงเป็นสถิติเลย ไก่ได้ทองสเปอร์ครับยืนยันแล้วว่าซอนฮงมินได้ย้ายไปร่วมทีมลอสแองเจลิส เอฟ ซี นะครับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาหรือว่า เอ็ม แอล เอส ด้วยสัญญาถาวรที่เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับทาง แอล เอ เอฟ ซี ก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเปิดตัวซอนฮงมินเป็นผู้เล่นใหม่ ด้วยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีออปชั่นเพิ่มได้ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยรายงานจาก อี เอส พี เอ็น แล้วก็เดอะแอตแลนติกครับบอกว่า แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยได้จ่ายค่าตัวเป็นสถิติใหม่ของ เอ็ม แอล เอส ที่ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ประมาณ สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ กองหน้าชาวเกาหลีใต้อย่างซอนฮงมินเนี่ยเปิดเผยในการแถลงข่าวเมื่อวันเสาร์ว่าเขาจะอำลาท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังอยู่กับสโมสรมาเป็นเวลา สิบ ปี นักเตะวัย สามสิบสาม ปีอย่างซนนะครับได้ปรากฏตัวในเกมที่ แอล เอ เอฟ ซี เอาชนะทางด้านของไทเกรส ยู เอ เอ็น แอล นะจากเม็กซิโก สองหนึ่ง ในศึกลีกคัพเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ขั้นตอนเอกสารและการตรวจร่างกายได้เสร็จแล้วในสัปดาห์นี้ทำให้ซอนมินสามารถย้ายทีมได้อย่างสมบูรณ์ ค่าตัวที่ แอล เอ เอฟ ซี จ่ายให้กับสเปอร์เพื่อคว้าตัวซอนมินนั้นถือว่าเป็นสถิติใหม่ของ เอ็ม แอล เอส แซงหน้าค่าตัวเดิมที่ทางด้านแอตแลนตาเนี่ยจ่าย สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับทางด้านเอ็มมานูเอล ลัตเต้ลาชจากมิดเดิลสโบรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ซอนฮงมินครับจะเข้ามาร่วมทีม แอล เอ เอฟ ซี ซึ่งปัจจุบันอยู่อันดับ หก ของสายตะวันตกแทนที่โควต้าของโอลิเวียชิรูที่ย้ายไปลิวและจะได้กลับมาอยู่ร่วมงานกับอูโกโยริสอดีตเพื่อนร่วมทีมจากท็อตแนมสเปอร์อีกคนหนึ่ง ซนเนี่ยย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับมาอยู่กับสเปอร์เมื่อปี สองพันสิบห้า ทำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตูจากการลงเล่น สี่ร้อยห้าสิบสี่ นัด เดนิเอล เลวีประธานของสเปอร์ครับก็กล่าวบอกว่า ซนฮงมินเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยสวมเสื้อสีขาวลิลลี่ของเราและเขาเป็นนักเตะที่น่าชื่นชมในการรับชมตลอดทศวรรษที่ผ่านมาไม่เพียงแค่เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์อย่างน่าเหลือเชื่อแต่เขายังเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั้งในแล้วก็นอกสนามรวมไปถึงทั้งสโมสรแล้วก็ทั่วโลกโซนี่มอบสิ่งมากมายให้กับสโมสรทั้งในแล้วก็นอกสนามและเราขอขอบคุณเขาอย่างสุดหัวใจเราขออวยพรให้เขาโชคดีในอนาคตและเขาจะเป็นที่ต้อนรับเสมอในฐานะสมาชิกอันเป็นที่รักของครอบครัวสเปอร์ของเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดใจของแดเนียล เลวีนะพูดถึงซอนฮงมินนะครับ ซอนฮงมินเองเขาก็กล่าวน้ำตาซึมครับร่ำไห้บอกลาไก่จะอยู่ในใจตลอดไปนะครับ จากนั้นของ ซอนฮงมินครับก็พูดถึงแฟนบอลสเปอร์แล้วก็สโมสรสเปอร์บอกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอซอนนะครับได้ออกมากล่าวลาแฟนบอลสเปอร์เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมหลั่งน้ำตาในการจากไปครั้งนี้ ถึงแฟนๆสเปอร์ทุกคนนี่เป็นการตัดสินใจที่ยากมากที่ผมจะต้องจากครอบครัวสเปอร์ไปมันเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ และอย่างที่ผมเคยพูดไว้ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปผมทุ่มเททุกอย่างแล้วไม่ผมไม่รู้ว่ามันฟังดูน่าตกใจหรือไม่ ฟังดูยากลำบากหรือเปล่าแต่ผม เนี่ยได้ทุ่มเททุกอย่างไปแล้วจริงๆผมจึงรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องเริ่มบทใหม่ของชีวิต มันอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตผมดังนั้นได้โปรดอย่ารู้สึกผิดหวังเลยผมเองก็รู้สึกผิดหวังเช่นกันที่ไม่ได้เห็นพวกคุณบนอัฒจันทร์อีกแต่ผมจะอยู่ในหน้าบริษัทของพวกคุณเสมอและสเปอร์จะอยู่ในใจของผมเสมอจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผมเสมอ ตอนผมเด็กๆเนี่ยผู้คุณต้อนรับผมอย่างอบอุ่นและตอนนี้เมื่อผมเติบโตผมกำลังจะจากพวกคุณไปแต่ทุกอย่างย่อมมีเวลาที่เหมาะสมผมอยากจะจากไปในแบบที่ดีที่สุดแบบที่ทำให้ผู้คนคิดถึงผมด้วยความภาคภูมิใจและความสุข นี่แหละคือเวลาที่เหมาะสมที่กล่าวอำลานะครับ อันนี้คือการเปิดใจของซอนฮงมินนะครับ โอ้โหนะครับก็ถือว่า ปิดฉากนะครับเขาก็รักมากๆเนาะ อ่ะก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ครับสำหรับซอนฮงมิน